นี่นะครับผมชิมาโน่ ดี ซี เอ้ยไม่ใช่ชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ เอ้ยไอเวอร์ อ๋อนั่นนะเฮ้ยจะดูจะดู
เออ ตัวอะไร
จะดู
นี่
เออจะดู
เมื่อกี้มันอยู่ตรงท่อนไม้นี่บัดนี้มันไปอยู่ตรงไหน
จะดูจะดูจะดู
ไม่เสีย
จะดูด้วยน่ะจะดูใหญ่
เหรอ
ใช่ ดูว่ามันจะได้หรือเปล่า สาย พี อี สองถักสิบสอง ยำยำแต่เขาไม่ได้จ่ายเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะ ว้าวโอเคทุกคนแล้วเรามาแกะรอกของเรากันเลยนะ ว้าวชิมาโน่ว่ะชิมาโน่ดูดิชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับทุกคนนี่โอ้โหกล่องแจ่มๆแต่บุ่มนิดนึง ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า ว้าว ว้าวใบเซอร์ค่าแรงซ่อมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อครั้งเออเออไม่เกี่ยวอะไรนี่อุ้ยอะไรวะเนี่ยว้าวมีใบคู่มือฮะแน่นตับเลยน่าจะเป็นของแท้นะ อืมดูโอเคเรามาดูกันเลยว้าวชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ สวยงามเลยนะแต่มีน้ำหนักนิดนึงโอ้โหโอเคเขาปรับปั่นปั่นซ้ายมาให้พอดีเลยนี่อุ้ยรู้สึกว่าจะมีน้ำหนักนิดนึงแต่ก็ใช้ได้เลย นะวัสดุนี่จะ น่าจะเป็นพลาสติกแข็งนะ โอ้ลื่นดูดิ <laughs> ของแท้ดูครับ โอ้ my gosh ดูดิโคตรลื่นอ่ะ
ของใหม่เนาะ
ของเลยของใหม่ เทียบกับอันเดิมไม่ติดเลยนะ นี่ชิมาโน่ครับผมวางไว้ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อบอกว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะในนี้โคตรจำโคตรจำ ว้าว ยังยังยังไม่หยุด <laughs> มันลื่นจริงอะลองลอง
ไม่ใส่ซ้ายเลย
เอา เอานี่เทียบกับคันเดิมคันผมจะใช้เป็นคันนี้ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าผมยังไม่ได้สั่งคันมาเลยนะคันก็ใหญ่ๆแล้วก็ประมาณนี้แหละเนาะมามาเทียบกับรอกราคาสองร้อยบาทเอ้ยไม่ถึงสองร้อยดีหนึ่งร้อยกว่าบาทเนี่ย ไอ้ก็ลื่นอยู่นี่แต่ว่าก็อาจจะฝืดๆนิดนึง
มันฝืด
ใช่
ไม่เวลาตอนที่มันใส่สายแล้วเขาแบบตีไปอ่ะแล้วแบบมันฝืดอ่ะ
อ่า ดูแล้วเทียบกับชิมาโน่
ฟังเสียงสิ สบายหูเนาะ
เอ้ย โคตรเท่ประมาณนี้นะครับทุกคนนะแต่ผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยมันเป็นเหล็กนะเป็นแบบอลูมิเนียมแบบแข็งอะ บางบางแสงนิดนึง สวยนะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่สายกันเลยนะครับผม นี่ผมจะใส่เป็นสองทบสามทบแล้วกัน
โอ้
เดี๋ยวเราจะเอาไปลองตีกันนะครับผมว่ามันจะตีไกลขนาดไหนแล้วก็มันจะแจ่มขนาดไหนครับทุกคนนะเราไปลองกัน Let's go
ไม่เห็นเลยอะ
ก็เกือบหมดสปูลนะครับอันนี้คือผมใส่แค่สองสีนะครับก็ได้ไกลประมาณนึงเลย ก็ไม่ค่อยต่างกันกับเอ่อตัวเก่าเท่าไหร่นะครับ เอ้ยลื่นดีนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับสายด้วยนะถ้าใช้สายที่หนึ่งเนี่ยมันน่าจะ ดีกว่านี้ หรือผมต้องเปลี่ยนคันนะทุกคนใช้ได้เลยเดี๋ยวไปลองตีลงนาเอ้ยลงสระกันนะครับทุกคน ว้าว เฮ้ยไฮเวอร์ ว้าว
ได้แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว <laughs> ได้แค่ครั้งเดียว เฮ้ยเวอร์แล้วแบบคันหมุนดูดิ โคตรสวยอ่ะเนี่ยโคตรสวยดาแล้วแบบลอกมันเป็นสีทองนะครับโคตรแจ่มอ่ะ บอกไว้เลย นี่ของแท้ด้วยนะชิมาโน่
แจมอยู่ซ้ายเธอนะแจม
สายแจ่มนี่นะครับผมชิมาโน่ ดี ซี เอ้ยไม่ใช่ชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนนะมาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้ไซโลไหมไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go ไม่โดนไม่โดน
ได้อะ นะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงท่อนไม้นี่วันนี้มันไปอยู่ไหน
เดี๋ยว
ยังมุ่งเนี่ย
อ๋อนั่นนะเฮ้ยจะดูจะดู
เออ อะไร
จะดู
นี่
เออจะดู
เมื่อกี้มันอยู่ตรงท่อนไม้นี่วันนี้มันไปอยู่ตรงไหน
จะดูจะดูจะดู
ไม่เสียบ
จะดูด้วยน่ะจะดูใหญ่
เลอ
ใช่
จะดูหรืออะไร
จะดูจะดู ไอ้คู่ไอ้คู่ อุ้ย จะดูแล้วน่ะ เห็นไม่เห็นไม่เห็น จะดูครับทุกคน มาดูว่ามันจะกัดเปล่า อุ้ย มันตื่น What the fuck จะดูใหญ่ มันเห็นคน ที่อากาศตัวโคตรใหญ่ มันอยู่นี่ป๋าน่ะ เนี่ยถ้าตีไปถึงร่องนั่นน่ะโอเคเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยฟองอะไรวะ สรุปวันนี้นะครับทุกคนเราไม่ได้ปลานะครับสำหรับ เบ็ดสปิน ของเรานะครับผมเพราะว่า เราอาจจะมาผิดเวลานะครับนะเราไม่ได้มาตอนเย็นเดี๋ยวเรามาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาลองใหม่นะครับทุกคนผมคิดว่าถ้าถ้าตกกระสูบดาวได้หลายตัวเลยนะเพราะว่ากระสูบเยอะจริง ใช่ตัวใหญ่ด้วยนะครับทุกคนไซส์นี่ใช้ได้เลย โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาตีกระสูบแล้วกันนะครับอ่ะแต่วันนี้ไปละ See you again next time. Goodbye.